อันนี้นะคะของคุณนี่นะคะ นะคะ จะลองเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ไม่ดูดคือไม่ดูด แล้วก็ไม่ต้องมาพยายามพูดว่าดูดก็คือดูด คือคุณอยากให้ดูดยังไงเราไม่ทราบนะคะ มาที่นี่เนี่ยเราถ่ายไปละ5คลิปที่ส่งให้คุณดู แล้วคุณก็แจ้งว่าเราไม่ได้ดูคลิปที่คุณส่งมาใช่ไหม มันดูดก็คือมันดูดนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเอากลับไป เดี๋ยวจะรอดูว่ามันจะดูดนู่นนี่นั่น คุณส่งมาว่าเราสารพัดนะคะ เราพยายามทำที่คุณแจ้งนะคะ ทั้งหมดนะคะ ถอดรองเท้า ไม่พื้นปูนที่เป็นลาย ไม่พื้นยางที่เป็นลายไม้นะคะ หรือว่า ลองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่ะ เสียบเลยจ้ะฟรี สินค้านะคะ เวลาที่มันแปลงไฟมาแล้วจากอะแดปเตอร์นะคะ มันจะปลอดภัยมากนะคะ จะไม่มีการดูดเป็นเด็ดขาดนะคะ การที่ไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันจะแค่ครั้งเดียว จืดครั้งเดียว ครั้งที่สองคุณจับมันจะไม่มีปัญหาละ แต่คุณแจ้งว่ามันดูด มันดูดคือจับยังไงมันก็จะต้องดูดนะคะ แต่นี่มันไม่ดูดนะคะ และคุณก็แจ้งว่างงเหมือนกันทำไมถึงร้านแล้วมันไม่ดูด มันไม่ดูดคือมันไม่ดูดค่ะลูกค้า พนักงานถอดรองเท้านะคะ ไม่ดูดคือไม่ดูดนะคะ แล้วขานะคะ เป็นไปไม่ได้ที่จะดูดนะคะ ขาตั้งจะดูดได้ยังไงนะคะ อ่ะ ปิดเลยฟรีแล้วก็แพ็คใส่กล่อง พี่จะถ่ายวิดีโอตอนแพ็คใส่กล่องด้วย สินค้าแปลงไฟมาแล้วนะคะ จะไม่ดูดนะคะ เป็นพันคนไม่เคยเจอนะคะ งองอฟรี เออ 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 มันงอมา เอาขาตั้งเอามาสิ ใช่ใช่มีขาตั้งด้วยฟรี ยัดเข้าไป ปิดเลยจ้ะ มีการแจ้งด้วยว่าเอองงเหมือนกันทำไมถึงร้านแล้วมันไม่ดูด ไม่ต้องงงจ้ะ ไม่ดูดคือไม่ดูดเนาะไม่ต้องงงเลยเรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นแค่ไฟฟ้าสถิตแล้วจะมาบอกว่าดูดเนาะ ถ้าเราไม่รับผิดชอบให้คุณเนี่ย เราไม่ยอมให้คุณส่งมาแน่นอน เพราะอันนี้มันหลายเดือนมากแล้ว สินค้าประกันแค่ 7 วันเพียงเท่านั้น ไม่ต้องฟรีเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้ที่อยู่เนี่ยของเขาเนี่ยมาให้เธอติดอีกรอบเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวส่งให้ผ่านแฟลชเนาะตามที่คุณส่งค่าจัดส่งมานะคะ โอนค่าจัดส่งมา ไม่ดูดคือไม่ดูดไม่ต้องงงนะคะ แล้วไม่ต้องมาพยายามที่จะบอกว่ามันดูด ต้องถอดรองเท้านู่นนี่นั่นเราทำสารพัดตามที่คุณแจ้งนะคะ ไม่ดูดคือไม่ดูดเนาะ